สวัสดีครับพบกับ Dikaduse on TV เทปที่สามครับวันนี้เรามาอยู่ที่เรื่องควายๆตอนที่สอง ไม่ใช่เรื่องของใคร เป็นเรื่องของคนแถวนี้นั่นเองวันนี้เราอยู่ที่ Max Value แยกพัฒนาการ วันนี้เราจะมาทดสอบน้ำสองประเภทกันครับอันแรกนี่เลย น้ำดื่มตาช้างขวดเท่าไหร่
บาท
หกบาท นะครับ อันนี้อ๋อ
เฟอริเอ
ชื่อว่าน้ำดื่ม
เฟอริเอ
เปอริเอเปอริเอเป็นน้ำแร่ น้ำแร่ อ๋อนี่เขามีเขียนภาษาไทยด้วยจริงๆมันเป็นภาษาอังกฤษนะแต่เอาสติ๊กเกอร์ภาษาไทยแปะไว้ น้ำแร่ธรรมชาติชนิดมีฟองจากแหล่งเปอริเอมันคือแหล่งเชี่ยอะไรครับเปอริเอ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันชนิดแร่ธาตุแคลเซียมโซเดียมแมกนีเซียมคาร์บอนไดออกไซด์นะ คลอไรด์บันไดโนเนตซัลเฟตช่างแม่งเถอะ เราจะมาทดสอบกันว่าน้ำสองประเภทนี้มันต่างกันยังไงครับกระป๋องนี้เท่าไหร่เอ่ย
สี่สิบ
สี่สิบบาท
ลงทุนลงทุนไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับทั้งหมดสองอย่างนี้
สี่สิบหกบาทถ้วน นี้หกบาทอันนี้ปริมาณหกร้อยซีซีอันนี้สามร้อยสามสิบซีซี สี่สิบบาทโอเคเราจะเริ่มจาก
เฟอริเอ
เปอร์รี่
แล้วแต่แล้วแต่
ไม่เอาเอานี่แหละ
เฟอริเอได้
น้ำช้างช้างกินบ่อยแล้ว ที่นี่ครับ ก็ไม่มีอะไรครับกระป๋องนี้เปิดง่ายๆฮะเพียงเปิดมัน โอ้ยมีมีลมด้วยเช่า โอ้เจ็บ สังเกตน้ำครับ อ่าก็ยังไม่เห็นใช่ไหมแต่จะเทให้ดู
สงสัยอ่ะ
เท น้ำมันเออเทเท อ่าเห็นว่า ไอ้เหี้ยสี่สิบกว่าบาทลงมาเทใส่มือเล่นเทเลยนะเออ ล้างมือนะ กลิ่นก็ ไม่มีอะไร โอ้มันบริสุทธิ์มากเหมือนน้ำกันเลยไม่ไม่ ไม่มีรสอะไรเลย อืม เช็ด ช่างเป็นน้ำแร่ธรรมชาติ
หันด้านเฟอริเอ
จากอาหารเฟอริเอช่างเป็นน้ำแร่ธรรมชาติมีฟองจากแหล่งเฟอริเอดูฟองมันครับ เจ้ามีฟองด้วย สุดยอดมากเราลองกินดูอีกครั้งหนึ่ง ให้ตายดิ ใครไปซื้อโซดาตาช้างมาเนี่ย มันโซดามากเลย โอเค อันนี้คือน้ำแร่
เฟอริเอ
ธรรมชาติชนิดมีฟองจากแหล่งเฟอริเอ เรามาดูขวดที่สองน้ำดื่มตาช้างราคาหกบาท
บาท
มีฝาปิดด้วย
ฟิวอย่างดี
ซีลอย่างดีเปิดมาครับ ผ่านการฆ่าเชื้อฝารอบๆนี้สะอาดแน่นอน ไม่ต้องกลัวมีผงมีฝุ่น อืม มีกลิ่นนิดๆอาจจะเป็นกลิ่นคลอรีนก็ได้เพราะมันไม่ใช่น้ำแร่ธรรมชาติจากไข่โคเล่ ฟองไหม นี่ครับใส ไม่มีฟองด้วย มันเพราะมันไม่มี มันมันอะไรนะ ฟองชนิดมีฟองอันนี้เป็นชนิดไม่มีฟองมั้งเพราะหกบาทไงมันเลยไม่มีฟอง โอเค รสชาติมีกลิ่นนิดๆกลิ่น
คอลีน
คลอรีน เพราะมันไม่ใช่น้ำแร่ธรรมชาติมันเป็น น้ำ
น้ำน้ำเปล่าตาช่างกากาก
น้ำช้างกาก
แล้วรสชาติอ่ะ
จืดสนิทอ๋อไม่ไม่สนิทจืดแบบแล่มแล่มนิด
อร่อยดี
ๆอืม แต่สองสิ่งนี้ สิ่งนี้กินแล้วหายหิวน้ำมากกว่า นะครับ
สวัสดี
ก็ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วกันกับรายการ Dikaduse on TV เทปที่สามเรื่องไฟไฟตอนที่สอง นะครับ กับน้ำดื่ม
สวัสดี
ไม่ใช่ต้องบอกว่าน้ำแร่ธรรมชาติที่มีฟองจากแหล่งเปอริเอ เท่านั้นที่ทำได้
อู้ร้อนจังเลย ต้องล้างหน้าหน่อยแล้ว อืม สุดยอด สดชื่น เหมือน ได้เอาน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติเปอรีเย่สัมผัสบนหน้าแล้วนวลมาก
เดี๋ยวตอนหน้าตอนหน้าจะเอามันไปผสมกับน้ำเขียวดู มันจะกลายเป็น
โซดาน้ำน้ำเขียวโซดาแฟนต้า
โซดา เออน้ำน้ำเขียวโซดาแฟนต้า เดี๋ยวนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีความโง่ๆกับสี่สิบหกบาท สี่สิบหกบาทครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ